มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำ เลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้เป็นวันพระเป็นวันดี เป็นวันที่เราจะต้องทำชีวิตของเราให้ประเสริฐ ประเสริฐด้วยการมีศีลมีธรรม เป็นวันธรรมัสสวนะเป็นวันที่เราจะต้องหาโอกาสไปฟังเทศน์ฟังธรรมกันที่วัด หรือว่าฟังที่บ้านก็ได้ในปัจจุบันนี้ เทคโนโลยีล้ำสมัย ธรรมะมาเสิร์ฟให้เราถึงบ้าน เปิดโทรศัพท์ เปิดช่อง YouTube ขึ้นมีช่องธรรมะมากมายเยอะแยะ นะ ไม่รู้ว่าจะดูช่องไหนเปิดที่ช่องวัดบูรพาโพนงามนี้ก็ได้ก็มีคลิปธรรมะดีๆส่งให้ท่านส่งถึงท่านถึงบ้านเลย เสิร์ฟถึงบ้านให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง วันละ5นาที10นาทีสบายสบายใจ เราจะได้มีธรรมะเป็นเครื่องประเล้าประโลมจิตใจให้จิตใจของเราเยือกเย็น ให้จิตใจของเราไม่วุ่นวายนะโลกนี้วุ่นวายเพราะใจเรามันขาดธรรมะ ถ้าใจมีธรรมะก็จะมีความสดชื่น มีความปีติยินดีนะทำอะไรก็ดีไปหมด เป็นวันศีลนะทางบ้านของเรานี่ก็เรียกว่าวันศีลวันศีลวันที่เราจะต้องรักษาศีล ศีล5ศีล8ศีลอุโบสถก็แล้วแต่กำลังของเราที่เราจะ รักษาได้อย่างน้อยที่สุดก็ให้มีศีล5ถ้าเรายังไม่ได้สมาทานศีลก็อย่าเพิ่งออกจากบ้าน เพราะว่ายังไม่มีเครื่องป้องกันตัว ป้องกันกายวาจาใจของเรา นะ ถ้าเรามีศีลแล้วเราจะมีเครื่องป้องกันกายวาจาใจของเราจะระมัดระวัง มีเรื่องเล่ากันว่า ในวันศีลวันพระนี่แหละตอนเช้ามืดใกล้ๆวัดป่าแห่งหนึ่ง วัดป่านี้ก็อยู่ใกล้ๆกับป่าช้าในป่าช้านั้นก็มี แม่สุนัข กับลูกสุนัขอาศัยอยู่ แม่สุนัขก็ปลุกลูกว่าลูกลูกลูกตื่นแต่เช้าตื่นแต่เช้า วันนี้เป็นวันพระนะลูกนะเราจะต้องไปวัด อ้าวไปทำไมกันล่ะแม่ที่วัด อ้าวเราก็ไปฟังเทศหลวงตา ฟังเทศหลวงตาเสร็จแล้วเราก็จะได้มีอาหารการกินเยอะแยะเลยเพราะว่าคนมาทำบุญเป็นจำนวนมาก เขาก็จะเอาเศษอาหารมาเททิ้งแถวๆใกล้ๆกับศาลาเราก็จะได้กินอาหารดีๆไงลูก เอาตื่นก็ตื่นกำลังนอนหลับสบายเลยอากาศเย็นๆนะเจ้าลูกหมามันก็รีบลุกรีบตื่นขึ้นมา เพราะว่าแม่มันปลุกว่าวันนี้เป็นวันพระแล้ว สองแม่ลูกก็เดินทางไปนะลูกก็เดินตามแม่แม่ก็เดินนำลูกไป เดินผ่านไป ในครั้งสมัยก่อนโน้น เวลาเขาเอาศพไป ทิ้งที่ป่าช้าเนี่ยมันก็จะ มีลักษณะสองแบบเอาไป เผาก็มีเอาไปฝังก็มี เอาไปทิ้งไว้ก็มีนะในสมัยก่อนเอาศพไปทิ้งไว้ ทำไมต้องทิ้งไว้ทำไมไม่ฝังเลยบางทีเขาบอกว่าการทิ้งศพไว้เนี่ยก็เพื่อให้เป็นอาหารของสัตว์สาวาสิ่งต่างๆก็จะได้บุญอยู่บ้างเนี่ยความเชื่อของคนสมัยก่อน นะ ลูกสุนัขเดินผ่านศพคนตายไปก็บอกว่าแม่แม่แม่หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนอ้าวหยุดทำไมล่ะลูกนี่เนี่ยศพคนแม่ศพคนตายศพคนตาย ทำไมล่ะลูกทำไมล่ะ ลูกอยากจะกินลูกหิวแล้ว อยากจะกินศพมนุษย์ แม่ก็หันควับมา หยุดแล้วก็มองลูกลูกก็ไป ยืนมองศพของมนุษย์ มนุษย์นั้นเป็นมนุษย์ผู้ชายนอนตายอยู่ ลูกจะกินตรงไหนของมัน ลูกสุนัขก็บอกว่าอยากจะกินตาของมันอยากจะกินตาของมนุษย์เนี่ยดูสิแม่มันถลนออกมาแล้ว น่ากินจังเลย แม่สุนัขก็บอกว่าอย่านะลูกนะอย่ากินชนะตาของมนุษย์นี่ มันไม่ดี มันไม่ดีเลยไม่ดียังไงแม่อ้าว ธรรมชาติให้ตามนุษย์มาเนี่ยเพื่อจะให้มองสิ่งที่ดีๆเขาก็มองในสิ่งที่ไม่ดีเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ของธรรมชาติ เอาไปมองดูภาพสวยๆงามๆแล้วก็เกิดกิเลสเอาไปมองดูวัตถุสิ่งของทรัพย์สมบัติของคนอื่นแล้วก็ไปลักไปขโมย มันไม่ดีหรือว่าไปแอบดูนะไปแอบดูคนเขาทำอะไรกันนะแล้วก็เอามาวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆมันไม่ดีลูกตามนุษย์เนี่ย ใช้วัตผิดวัตถุประสงค์ของธรรมชาติธรรมชาติอยากจะให้มองดีๆมันก็ไม่มองนะมองคนบางทีเนี่ยก็มองในแง่ร้ายอย่าไปนะลูกนะเดี๋ยวจะเสียเผ่าพันธุ์ของแม่หมด งั้นลูกหมาก็ยังไม่ยอมอยู่ยังกินอยู่งั้น หนูขอกินหูมันนะแม่นะ กินหูของมนุษย์นี่ แม่หมาก็บอกอย่าเลยลูกอย่ากินหูมนุษย์ก็เหมือนกัน ธรรมชาติสร้างมา ให้ใช้ประโยชน์ในการฟังสิ่งที่ดีสิ่งที่มีประโยชน์ฟังเทศน์ฟังธรรมบ้าง มนุษย์ก็ไม่อยากจะฟังเทศน์ฟังธรรมเดี๋ยวนี้เนี่ยไปฟังอะไรก็ไม่รู้ฟังเสียงด่ากัน ฟังเสียงนินทากัน นะไปฟังเสียงเพลงที่เร่าเร่าร้อนร้อน แล้วก็มาด่ากันมาเต้นแรงเต้นกาเนี่ยมันไม่ดีลูกไม่ดีไม่ดีเนี่ยอย่าไปกินเลยเดี๋ยวจะเสียเผ่าพันธุ์ของแม่ นะ ลูกหมานี่ก็ยังไม่ยอมยังหิวอยู่อ้าวแม่จ๋าแม่จ๋า อะไรล่ะลูกรีบๆไปรีบๆไปเดี๋ยวหลวงตาจะเทศแล้วจะไม่ทันเวลานะลูกนะยังหนูยังหิวอยู่หนูยังหิวอยู่ หนูขอกินมือได้ไหมแม่กินมือของมนุษย์เนี่ย กินมือของมนุษย์นี่แม่ได้ไหมแม่ แม่ก็บอกว่าอย่านะลูกนะ มือมนุษย์นี่ก็เช่นเดียวกันนะนี่ธรรมชาติให้มานี่เพื่อจะให้สวัสดีกันเพื่อจะให้ทำประโยชน์ให้เห็นหน้ากันก็สวัสดีกันทักทายกัน ให้ทำงาน ในทางที่ทุจริตในทางที่สุจริตทำงานสุจริตงานสุจริตทุกอย่างเป็นงานมีเกียรติก็ขี้เกียจขี้คร้าน ใช้มือไปทำอะไรไปตบไปตีกันไปลักไปขโมยไปเอาปืนไปยิงคนอื่นไปฆ่าคนอื่น จับมอเตอร์ไซค์มานี่ไปขี่มันแรงๆบิดมันไม่รู้ตาม้าตาเรือไปชนรถเกี่ยวข้าวเขานี่ ลูกไม่ได้ยินข่าวหรือยังไง 2-3 วันนี้นี่มีเด็กวัยรุ่นเนี่ย ขับมอเตอร์ไซค์นี่ ไม่ดูตาม้าตาเรือ ไปชนรถเกี่ยวข้าวเขานี่ตายกับที่เลยลูกไม่ได้ยินไม่ได้ยินแม่ไม่ได้ยินไม่ได้ยินหนูไม่สนใจเรื่องของมนุษย์หนูจะกินอย่างเดียว แม่ก็ห้ามอย่ากินนะลูกนะเดี๋ยวจะเสียเผ่าพันธุ์ของแม่หมด นะ เจ้าลูกหมานี่ก็ยังไม่ยอมอีกนะไม่ยอมอีกจะกินตรงไหนดีเนาะจะกินตรงไหนดีเนาะ งั้นแม่แม่หนูขอกินลิ้นนะแม่นะหนูขอกินลิ้นมนุษย์โอ้อย่านะลูกนะ ลิ้นมนุษย์ก็เช่นเดียวกันเนี่ยโอ้โหมันร้อยเล่ห์พันเหลี่ยมนะลูกนะพอลิ้นนี่แหละ พอลิ้นมนุษย์นี่แหละทำให้คนแตกแยกกันเห็นไหม แทนที่จะเอาลิ้นไปใช้ประโยชน์ในการกินอาหารในการรับรสในสิ่งที่ดีมีประโยชน์เข้าสู่ร่างกาย มนุษย์นั้นก็เอาลิ้นมาหลอกมาปิ้นป้อนหลอกลวงคนอื่น เอามาพูดคำหยาบพูดคำเท็จพูดคำส่อเสียดให้คนแตกแยกกันเห็นไหม ประเทศไทยของเรานี่แตกแยกกันแตกแยกความสมัครสามัคคี คนเป็นก๊กเป็นหมู่เป็นเหล่านี่ก็เพราะว่านี่แหละมนุษย์นี่แหละใช้ลิ้นนี่แหละ ใช้ลิ้นนี่แหละไปหลอกไปลวงไปปลุกไปปั่นให้คนแตกแยกความสมัครสมานสามัคคีกันอย่าไปกินเลยลูกเดี๋ยวมันจะเสียเผ่าพันธุ์ของแม่หมด อ้าวเจ้าลูกหมาก็ไม่ยอมอีกไม่ยอมอีก งั้นแม่หนูขอสุดท้ายขอสุดท้ายหนูหิวเหลือเกินตอนนี้ ไม่ได้ลูกเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยเดี๋ยวหลวงตาท่านจะเทศแล้วหลวงตาที่วัดท่านจะเทศแล้วจะไม่ทันฟังเทศของหลวงตา เราเป็นหมาเราเกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่ก็ทุกข์ยากลำบากแล้วเราต้องรู้จักฟังเทศฟังธรรม เราจะได้มีสติมีปัญญาบ้าง เอาแม่หนูขอสุดท้ายหนูขอสุดท้ายหนูขอกินอันสุดท้ายนะแม่นะ ลูกจะกินอะไรล่ะกินหัวใจมนุษย์นะกินหัวใจมนุษย์เลยแม่กินหัวใจมันเลยนะนี่หัวใจเท่ากำปั้นเขาบอกว่ามนุษย์แต่ละคนมีหัวใจเท่ากำปั้น หนูอยากจะกินหัวใจ แม่สุนัขหรือแม่หมาเนี่ยรีบร้องเสียงดังเลยอย่านะลูกนะอย่านะอย่าไปกินนะนี่แหละเพราะเอาเจ้าหัวใจของมนุษย์นี่แหละ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาประพฤติไม่ชอบประพฤติทุจริตต่างๆประพฤติชั่วไม่ดีเนี่ยก็เพราะหัวใจของเขานี่แหละเพราะใจเขาไม่ดีเขาเลยทำสิ่งที่ไม่ดีลูก อย่าไปกินนะอย่าไปกินนะ เดี๋ยวจะเสียเผ่าพันธุ์เสียชื่อของแม่หมด ไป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 วัดไปวัดรีบไปวัดกันไปฟังเทศน์ที่วัดหลวงตาจะขึ้นธรรมาสน์จะเทศน์แล้วจะไม่ทันจะไม่ทันเอ๊ะลูกคนนี้นี่มันยังไงนี่ลูกหมาตัวนี้นี่ ไปไปไป เจ้าหมาน้อยนี่ก็เลย เดินตามแม่ของมันไปแล้วก็ถมน้ำลายใส่ศพมนุษย์บอกว่าถุยนะด่าเจ้ามนุษย์เลยไอ้ชาติคนว่างั้นไอ้ชาติคน ถูกเจ้าลูกสุนัขมันด่าศพที่ตายด่าคนว่าไอ้ชาติคนเจ้านี่ไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยนะ นี่ก็เป็นนิยายนิทานปรัมปราเปรียบเทียบคนเราว่า คนเรานี่ท่านสาธุชนทั้งหลาย อวัยวะต่างๆนี่ ธรรมชาติให้เรามาเพื่อที่จะใช้ประโยชน์จะทำประโยชน์ในสิ่งที่ดีที่งาม ให้ตามาเพื่อที่จะ ดู สิ่งที่ดีมีประโยชน์สิ่งดีมีประโยชน์มีมากมายเยอะแยะรูปที่เป็นประโยชน์ที่ดีมีประโยชน์หูให้ฟังเสียงที่ดีมีประโยชน์จมูกให้ดมกลิ่นที่ดีมีประโยชน์ กายก็เหมือน หรือลิ้นของเราเนี่ยปากของเราให้มาพูดในสิ่งที่ดีมีประโยชน์พูดธรรมะพูดสิ่งที่เป็นสาระ ให้คำแนะนำสอนหนังสือหนังหาแก่ลูกศิษย์ลูกหา พ่อแม่ก็อบรมสั่งสอนลูกนะหรือจิตใจก็ให้มาเพื่อที่จะ ให้รู้จักคิดดีนะคิดดีคิดสร้างสรรค์คิดสร้างประโยชน์ให้แก่ตัวเราเองให้แก่สังคมให้แก่ประเทศชาติให้แก่พระศาสนาแต่ก็มี มนุษย์บางกลุ่มบางส่วนนะคนบางกลุ่มบางเหล่าเอาไปใช้ในทางที่ผิดเพราะอะไรเพราะว่าใจ ใจไม่ดีนะใจไม่ได้รับการฝึกฝนอบรม ไม่ได้รับการฝึกฝนอบรมใจมาก็เลยไปทำผิดนะทำทุจริต คิดไม่ชอบ มโนกรรมมโนทุจริตนะที่เกิดขึ้นในจิตในใจของเราการคิดที่ไม่ดีเราคิดเรื่องอะไรบ้าง เราจะคิดในเรื่องสามเรื่องใหญ่ๆหลักๆก็คือ กามวิตก คิดในเรื่องกามกามเนี่ยก็คือคิดในสิ่งที่ตัวเองชอบในสิ่งที่ตัวเองอยากได้อยากได้ อยากได้อยากมีอยากเป็นเราอยากได้อะไรอยากได้วัตถุสิ่งของอยากได้ทรัพย์สมบัตินะอยากมีอะไรอยากมีนี่แหละอยากมีฐานะมีตำแหน่ง นะเรียกว่ามัวเมาถ้าเราได้ ไม่เป็นมีไม่เป็นเราก็จะเป็นทุกข์ก็จะทำให้เกิดความเดือดร้อนให้กับชีวิตของเราก็จะคิดในเรื่องนี้แหละ เรื่องสิ่งที่เราอยากได้อยากดีอยากเป็นนะกามวิตก พยาบาทวิตกคิดที่จะไปพยาบาทปองร้ายคนอื่น คิดพยาบาทปองร้าย นะคิดอยู่นั่นแหละคุณคิดอยู่นั่นแหละมันด่าเรามันด่าเรา มันด่าเราเมื่อวานนี้มันด่าเรานะ คนด่าเนี่ยเขานอนหลับสบายแต่ว่าคนถูกด่านี่ เอาตัวเราตัวเขามาใส่ไว้ในจิตในใจมันด่าเราหรือพูดภาษาชาวบ้านมันด่ากูมันด่ากู นะพยาบาทพัฒนาขึ้นไปเป็น วิหิงสาวิตกเนี่ยคิดที่จะเบียดเบียนต้องไปฆ่ามันต้องไปตีมัน พรุ่งนี้เราต้องเอามีดไปแทงมันไปฆ่ามันให้ตายอะไรอย่างนี้นะก็เรียกว่าคิดพยาบาทเนี่ยเรื่องที่ไม่ดีที่คนเราคิดกันก็อยู่3เรื่องนี้แหละท่านทั้งหลายคิดในเรื่องกาม ในสิ่งที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็น ในเรื่องอำนาจวาสนา โอ้อยากเป็นอยากเป็นอยากได้อยากมีเงินแล้วก็อยากมีอำนาจ คิดในเรื่องที่จะพยาบาทคนอื่นนะพยาบาทเขาแล้วก็เบียดเบียนเขาใจเราก็เป็นทุกข์ทีนี้ใจเราก็เป็นทุกข์เป็นทุกข์มากๆหาทางออกไม่เจอหาทางออกไม่ได้ ฆ่าตัวเองตายซะนี่นะฆ่าตายซะเลยเพื่อจะหนีความทุกข์ยากลำบาก เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายวันนี้เป็นวันศีลเป็นวันพระนะ เราชาวพุทธควรจะทำอย่างไรตื่นแต่เช้าชำระร่างกายให้สะอาด สวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ นะสวดเสร็จมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เรียกว่าทำจิตทำใจให้สงบเจริญสติอบรมปัญญานั่งสงบรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกของเรา ลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยคือชีวิตของเราชีวิตน้อยๆของเราอยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่นั่งนับพุทโธพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพุทโธหนึ่งพุทโธสองพุทโธสาม นั่งสงบนิ่งพิจารณาดูชีวิตของตัวเราเองว่าชีวิตเราเกิดมาเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะตอนนี้เราก็แก่ความเจ็บก็เกิดขึ้นกับเราต่อไปเราก็จะต้องตายเราต้องจากโลกนี้ไปเราต้องทำชีวิตนี้ของเราให้มีประโยชน์มีคุณมีค่า เรียกว่าเกิดมาทั้งทีก็ทำดีให้ได้จะตายทั้งทีก็ฝากดีเอาไว้ ชีวิตเราก็จะได้มีค่ามีประโยชน์นั่งพิจารณาดูชีวิตถึงความเปลี่ยนแปลงไป นะบอกตัวเองอยู่ตลอดว่าคิดดูให้ดีคิดดูให้ดี ร่างกายนี้ ไหลไปสู่ความแตกดับทุกลมหายใจถ้าเราไม่ใช้ร่างกายนี้ให้เกิดประโยชน์ก็ไร้ค่า นะคิดดูให้ดีคิดดูให้ดีร่างกายนี้ไหลไปสู่ความแตกดับทุกลมหายใจถ้าเราไม่ใช้ร่างกายนี้ให้เกิดประโยชน์มันก็ไร้ค่าไม่มีค่าไม่มีราคาอะไรเลย เหมือนกับบทสวดที่พระท่านสวดให้เราฟังอยู่ตลอดว่า อยังกายโยร่างกายนี้นะอจิรังไม่ตั้งอยู่ได้นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณฉุดโท ญาติพี่น้องเอาไปทิ้งป่าแล้วเอาไปเผาแล้ว อธิเศษสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงครังอีวะเหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยท่อนไม้ท่อนฟืนเราก็ยังเอามาเผามาดังไฟมาก่อไฟหุงต้มหาอาหารทำให้เกิดความอบอุ่นได้เนี่ยทำให้เกิดประโยชน์ได้แต่ว่าชีวิตของคนเรา ถ้าเราไม่ใช้ให้เกิดประโยชน์มันก็จะไร้ประโยชน์ไม่มีคุณค่าอะไรเลยเพราะฉะนั้น วันนี้วันพระวันดี วันดีวันประเสริฐทำชีวิตของเราให้ประเสริฐด้วยการ คิดดีพูดดีทำดีคบคนดีไปสู่สถานที่ดีชีวิตเราก็จะมีความสุขและปลอดภัยธรรมะสวัสดีเจริญพร